โอเค สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมนะฮะปุยเราไม่เจอกันนานมากเนอะใช่เราไม่เจอกันประมาณ2ปีได้นะฮะก็ ตอนนี้เรากลับมาอยู่กับเกม Unison League นะซึ่ง ใช้คำว่าอะไรดีเป็นเกมบนมือถือแล้วกันโอเคนะเป็นเกมบนมือถือนะซึ่ง ตัวเกมเป็นแบบล็อบบี้ก็คือว่าเราจะมีห้อง รวมพลอย่างนี้นะฮะอยู่หนึ่งห้องถ้วนแล้วก็เวลาจะเข้าไป ในแต่ละด่าน ก็ต้องกดสร้างห้องแล้วก็ รอลุ้นตามชะตากรรมว่าจะมีใครหน้าไหนมาจอยกับเรานะฮะซึ่ง ขอพูดถึงเรื่องพื้นฐานก่อนเนาะเกม Unison League นะเป็นเกมที่มีทั้งหมด 5 อาชีพตามแนว RPG ทั่วไปก็คือ Archer Soldier Lancer Mage แล้วก็ Cleric นะก็คือ นักธนูนักดาบหอก นักเวทแล้วก็พระนะฮะซึ่งแต่ละอาชีพเนี่ย เราสามารถเปลี่ยนอาชีพเมื่อไหร่ก็ได้นะแล้วแต่ใจปรารถนาเลยเช่นเราตอนนี้ผมเป็น Archer อยู่ผมอยากเป็น Lancer กดไปเลยครับบึ้ม นะเป็น Lancer แล้วง่ายๆเปลี่ยนอาชีพง่ายเพียงปลายนิ้วมือคลิกนะ โอเคต่อมา สำหรับเกมนี้ จะมีสิ่งที่เรียกว่า อะไรดีล่ะใช้คำว่าอะไรดีเดี๋ยวนะใครทักมา ไม่มีอะไรใหม่โอเค เกมนี้นะฮะจะมี สิ่งที่เรียกว่าการจอยห้องแบบมั่วซั่วก็คืออันนี้ ถ้าเรากดสมมติเรากดเริ่มปุ๊บ นะเราจะมีอยู่2อย่างคือเราจะเป็นหัวหน้าห้องเองกับเราจะไปจอยห้องคนอื่น ซึ่งอันนี้ก็อย่างที่เขาบอกว่าเป็นไปตามยถากรรมนะอย่างที่2เลย จะเป็นการจอยห้องแบบ เอาอันไหนก่อนดีอันนี้กันอันนี้เป็นการจอยห้องกับคนที่คีย์ไว้แล้วนะซึ่งเราสามารถเลือกด่านได้เช่นอันนี้บอกชื่อด่านบอกแรงของด่านนะเราก็จะจอยถ้าเกิดว่าเราจะจอยแล้วกดจอยเข้าไปได้เลย3ช่วยเพื่อนอันนี้ถ้าเกิดเพื่อนคีย์ปุ๊บเราสามารถจอยตามเพื่อนไปได้แต่ตอนนี้ยังไม่มีนะฮะ สุดท้าย friend quest เป็นการ ทุกคนจะสังเกตว่ามันเหมือนกับครั้งแรกเนาะมันเหมือนกันแรกเลยเราสามารถสร้างห้องเองได้นะอย่างเช่นสร้างห้องปุ๊บ โอเคแต่ข้อดีคืออย่างที่บอกว่าตอนแรกเราไม่รู้ว่าใครจะมาใช่ไหมตามยถากรรมแต่อันนี้เราเลือกได้ครับว่าเราจะให้ใคร เป็นคนในทีมเราอย่างอันนี้ก็คือเพื่อนผมหมดเลยนะแต่4คนนี้จะเป็นบอทนะนอกจากว่าตัวจริงจะเข้ามาเล่นด้วย ซึ่งอย่างที่บอกว่าด้วยความที่เป็นบอทบางทีมันก็ทำอะไรแปลกๆอย่างเช่นคนเล่นพลีสอาจจะเอาหนังสือไปตบมอนทั้งที่มันควรจะฮิว นะก็แล้วแต่ พอเรากดเลือกเพื่อนเสร็จปั๊บเราสามารถตั้งค่าได้เนาะ นี่เราตั้งค่าได้ว่าจะเอาใครนะ ซึ่งผมก็โอเคตามนี้พอเรากดเลือกเพื่อนเสร็จปุ๊บเราก็จะมากดเลือกผจญภัยตรงนี้นะซึ่งก็จะเป็นการ เริ่มด่านตามปกตินะซึ่งแน่นอนผมยังไม่กดตอน นิวรันเวนเดี๋ยว จะไปรอดไหมเนี่ย นิวรันวะ อ่ะไปก็ไป อย่าแคร์ อย่าไปแคร์ ซึ่งไหนๆก็ดิวไล่เข้ามาแล้ว ในด่านเราจะสามารถดูได้ว่ามีกี่ stage จากการดูท่านบนนะฮะอันนี้คือเราอยู่ห้องที่2แล้วเนาะ จากทั้งหมด4ห้องนะฮะซึ่ง ด่านทั่วไปจะมี4ห้องยกเว้นจะเป็นห้องบอสห้องบอสจะมี5ห้องนะสังเกตง่ายๆ มันไม่ตายวะ เอ้ยอย่าไปกลัวเรามีคุณสาลี่อยู่ นะคุณสาลี่เขาเป็น priest ซึ่งเท่าที่คุณสาลี่ยังไม่เอาหนังสือไปตบมอนเราก็ยังวางใจได้อยู่นะว่าอย่างไรเราก็ไม่ตายเมื่อกี้เธอหนังสือไปตบมอนใช่ไหมฟารี่ เธอหนังสือไปตบมอนใช่ไหมเมื่อกี้หรือว่าไม่ใช่ อ่ะแล้วนี่คือบอสมาบอสก็เวลาออกมาก็ขึ้นเด่นราเลยว่านี่คือบอสโอ้แม่เจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมต้องเป็นเทงกูวะ ทุกคนผมมีโอกาสตายสูงมาก ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้นะฮะเราจะตายไปด้วยกัน ผมยังไม่ summon ดีกว่าเดี๋ยวโอเคคุณสาลี่เอาอยู่ใช่ไหมฟารี่เธออย่าทำให้ฉันผิดหวังนะ คือ ระบบเกมนี้ มีอยู่อย่างหนึ่งเรียกว่าการ summon โอ้โห summon มอนออกมาช่วยเรานะซึ่งมอนแต่ละตัวจะมีเอฟเฟกต์ต่างกันออกไป นะแล้วถ้าเกิดว่าท่านเห็นสีพื้นหลังไหมมอนแต่ละตัวจะมีธาตุเป็นของตัวเองนะฮะถ้าเกิดว่าเราสามารถ summon ธาตุตรงกันได้2ธาตุขึ้นไปจะเป็นการอัญเชิญเทพประจำธาตุนั้นๆมา support เราอีกแรงหนึ่งนะอย่างอันนี้ เป็นธาตุลม4อันธาตุไฟ1อันเทพที่จะมาช่วยคือเทพลมนะฮะ เอฟเฟกต์เทพลมก็คือจะทำการ heal เราตีไฟมอนแล้วก็ buff เพิ่ม damage ให้เราโคตรอเนกประสงค์เลย แต่แน่นอนว่า มันก็อาจจะช่วยให้เรารอดตายได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ คุณฟารี่อย่าเพิ่งตายฟารี่เร็วอย่าฟารี่อย่าเพิ่งตายลูกโอเคฟารี่แล้วตายใช่ไหม เฮ้ย เยี่ยมเทนกูตายแล้วแค่นี้ก็ชิวๆแล้วค่ะคุณผู้ชม คือเทนกูมันตีแรงแต่ไอตัวข้างล่างเนี่ยมันก็ มันตีมันก็ไม่ตีเบาอะแต่ว่ามันถึกแต่ว่าเราฆ่ามันได้ นะโอเค นิวแลนด์ก็ยังรอดมาได้เว้ย นะแล้วพอจบดันตราบเท่าที่เกรดเหลืองยังไม่ถึงกล่องนะฮะเราจะสามารถเปิดกล่องท้ายดันได้ซึ่งก็ไม่ค่อยมีอะไรน่าประทับใจเท่าไหร่ก็จะเป็นพวกแต้มเอาไว้เปิดตู้กาชาปองหรือว่าอาจจะเป็นพวกของเงินใช้ในเกมนะเงินโกอย่าคาดหวังว่าจะมีเพชรนะโอกาสเกิดขึ้นคงจะประมาณ นะ อย่างที่เรารู้กันเกมแนวนี้ อ่ะพอจบท้ายด่านปั๊บเนี่ยถ้าเกิดว่าเราสามารถฆ่ามอนได้ครบตามที่มันบอกไว้เราจะได้เพชรมา1เม็ดทันทีนะแต่ว่าได้แค่1รอบ ต่อ1ด่านนะ ซึ่งจะสามารถสังเกตได้ว่า ท้ายด่านเนี่ยด่านไหนที่เรายังไม่ได้เพชรเนี่ยจะเป็นรูปเพชรทวนโซ่ผนึกไว้อยู่นะโอเคทีนี้ อย่างที่บอกว่า มันมีทั้งหมด4แบบใช่ไหมเมื่อกี้เราเพิ่งดูแค่แบบเดียวซึ่งเราก็นิ้วลั่นเข้าไปด้วยคราวนี้เราจะไม่นิ้วลั่นแล้ว เราจะดูแบบที่2ฮะ จอยตามเขาเข้าไปซึ่ง เราก็จะจอยเข้าไปโง่ๆแล้ว ถ้าที่ดูเมื่อกี้เป็นแรง36เท่ากับว่าเป็นด่านต่อไปที่เราต้องเล่นพอดีนะฮะถ้าเราชนะเราก็ win เราก็ฟินไปถ้าเราแพ้ก็ช่างหัวมันนะเรื่องปกติไม่มีปัญหาอะไรสวัสดีฮะ แบะโอเค เกมนี้เราสามารถดูค่าพลังโดยรวมได้จากเลือดนะซึ่งแน่นอนว่าค่าพลังโดยรวมผมเนี่ยมันไม่สมควรจะมาด่านนี้แต่ว่า ไม่เป็นไรหัวใจไม่เรียกร้อง ซึ่งตอนนี้เราอยู่กับคนที่เป็นพรีสเราสามารถคาดหวังได้ว่าชีวิตเราจะอยู่ง่ายเอ้ยกดผิด ขอโทษครับพี่ละ ขอโทษครับกดผิดค่ะขอโทษไม่ได้ตั้งใจ แบะโอเค อย่างที่บอกว่าด่านบอสจะมี5 stage นะฮะซึ่งเดี๋ยวจะได้เห็นกันว่าบอสมันโหดร้ายทารุณอำมหิตแค่ไหนนะแต่ว่า มากกับพีทอาจจะไม่มีอะไรโหดร้ายก็ได้มั้ง เฮ้ยเลือดน้อยเลือดน้อยเลือดน้อยเดี๋ยวเลือดน้อย ไม่เธอเป็นผีเธอจะขวานไปตกทำไมอ่ะโอ้พระเจ้าโลกใบนี้มันเพี้ยนไปแล้ว โอเคนี่คือบอส ใช่มันเป็นบอส โอ้โห ไม่ โอเค อย่างคราวก่อนเราเรียกเทพลมใช่ไหมฮะคราวนี้เราจะเรียก <coughs> มอนที่ธาตุตรงกันก็จะเป็นไร้ธาตุซึ่งไร้ธาตุเราจะสามารถเรียกเทพที่ ขอตั้งชื่อว่าเทพแห่งกาลเวลาแล้วกันนะ หน้าตาเธอจะโมเอนิดนึงซึ่งเทพแห่งกาลเวลาเอฟเฟกต์ของเธอคือทำให้เราสามารถ reload skill ได้เร็วขึ้นซึ่งนั่นหมายความว่าเราจะกด skill ได้ถี่ขึ้นนั่นเอง มันเป็นเรื่องที่ดีใช่ไหมล่ะใช่มันเป็นเรื่องที่ดี แต่ที่ cooldown มันยังทันอยู่นะ เอ๊ะอย่าไปแคร์ โอ้โหแม่เจ้า คือ damage มันหนักมาก เฮ้ยเอาจริงดิ ดวงที damage แกก็หนักไปนะ โอ้โหทำไมดิผมควรจะฮิวมันก่อนก่อนที่มันจะตายไม่มันตายแล้ว เอาง่ายๆฮะถ้าเกิดบอทตายชะตากรรมต่อไปก็คือเรา เพราะงั้นเราไม่ควรให้บอทตายดูดิขาดตัวเฉพาะตัวแทงแต่เมื่อกี้มัน mage นี่ตัว damage ด้วยเวละ โอ้โหหนักหน่วงชีวิต นี่เดี๋ยวใจคอเจ๊จะไม่ฮิวบอทหน่อยเหรอ เจ๊ครับถัดจากบอทก็เรานะเจ๊ Unison ยังไม่พร้อม โอ้ผมว่าบอทตายแน่นอนบอทมีตายแล้วฮะ แม่เจ้ากูแทบไม่ได้ตีเลยชีวิต เจ๊เราจะมีกันละกันใช่ไหม ไงเจ๊เรียกกันตีวะ บอทฮัลโหลฮัลโหลบอท บอทไม่กดเกิดอะไรขึ้นกับบอท เห็นไหมเจ๊เจ๊ไม่ฮิวบอทบอทงอนเลย <laughs> อ๋อบอทตาย เป็นการตายที่น่ารักเจ๊อยู่ผมนะเจ๊อยู่ผมนะ เจ๊อยู่กับผมนะเจ๊ เราจะผ่านไปด้วยกันใช่ไหมเจ๊เราจะจับมือไว้ด้วยกันใช่ไหมเจ๊โอ้โหแม่เจ้า damage มันหนักมาก โอ้ยชิบหายแล้วฮิวชวนเจ๊โอ้ย มันห่วงเจ๊ผมดูแลตัวเองได้มั้งนะมั้ง แม่งเอ้ยกูตายแล้วไม่เป็นไร เจ๊ ว่าเราควรยอมป่ะ เจ๊ว่าเราควรยอมป่ะเจ๊ คือแบบผมตียังไม่เข้าเลยเจ๊เจ๊คิดดูดิ ทุกคนยอมเนาะ เจ๊แม่งไปแล้วอ่ะ แล้วเจ๊ทิ้งผมไว้กับบอสอ่ะ เจ๊แม่งโหดร้ายวะกูยอมบาย โอเคนะทุกคนผมปวดตับมากเลย <laughs> โอ้ย วันนี้บอกแค่นี้ก่อนนะผมไม่ไหวแล้วสวัสดีครับ